เป็นยังไงบ้าง
ตกใจก็ดีค่ะ ก็เป็นงานสบายๆค่ะ น่ารักน่ารักน่ารักมาก
เออก็คือแม็กเขาเชิญแค่เพื่อนสนิทใช่ไหม
แล้วก็ ก็เป็นงาน เออเขาเรียกว่าอะไรอะงานมั่นค่ะ
อืมอย่างตอนที่เจ้าสาวเขาแจ้งธีมมาเขาเป็นแจ้งธีมบอกมา
เออ
อ่าแจ้งธีมฟ้าเหลืองค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆแก๊งเราก็แบบว่า
เออ
เออเหลืองละกันจะได้แบบไปเขาเรียกว่าอะไรอะทิศทางเดียวกัน
ทิศทางเดียวกัน
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรกั้นประตูด้วยอะไรเงี้ย
อ่าซองหนาไหมคะวันนั้น
เออไม่หนาเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าคำถามคำถามค่อนข้างยาก แต่ว่าก็
อ๋
เออ
แบบว่า
อ
คำถามมินดันมีแบบสอง choice ถูกกับผิด
เออพอจะบอกได้ไหมว่าคำถามที่เราคิดทั้งวันทั้งคืนมันคือ
อ๋อ
หนูคิดคือแบบพอพี่แมทบอกหนูคิดออกเลยว่าต้องเป็นคำถามนี้เท่านั้น
อืมอุ้ยเราดูจริงจังมากเลยเนอะ
เออ
ใช่เพราะว่ามินรู้สึกว่าแบบมันเป็นคำถามที่คนไม่ค่อยรู้
เออนั่นก็คือ
นั่นก็คืออยากรู้ว่าพี่แมทเขามีแบบเธอจับอะไร
ไม่ใช่ครับลุ้นไงลุ้น
ตอบตอบนะตอบนะ
เออ
เออ
ตอบพร้อมๆกันนะแล้วเดี๋ยวถ้าไม่ได้ให้ให้ซองนะให้ซอง
เออ อ่าอ่าอ่ายังไงมา
อ่ะ Google Search
Made in Norway พี่แมทเนี่ยเขาสักสักไว้ข้างไหน
อ๋อถ้าเป็นแฟนกันจริงต้อง
อ๋อ
ต้องรู้
รู้
อ่ะคำใบ้ที่เมื่อกี้เราบอกมีสองตัวเลือก
ก็มีแค่ซ้ายกับขวา
ซ้ายขวา
เออ
ซ้ายกับขวา
ตอบอะไรคะ ตอบอะไรคะ
ขวาค่ะ
ซ้าย
อ้าวมันไม่ได้มาด้วยกันนะ
ก็ดูคนก็ดู
มันจะมันก็มีคนถูกไง
อ่ะ
คนละสี
อันนี้ขวาใช่ปะ
ซ้ายสีเหลือง
ซ้ายซ้าย
อ่ะคุณมอบซองให้คุณตีค่ะ
เอามา
ว้าย
นี่เอามา
เหรอเก่งมากชมเฉยๆค่ะ
เอาอ่ะทำไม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 เราคิดถึงว่าเจ้าบ่าวเขาจะตอบไม่ได้
พอมินรู้สึกว่ามันคือเราอะเห็นเห็นรอยสักเนี้ยมานานแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบเอ้ยเจ้าบ่าวจะรู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอ่ออันนี้คือ
เพราะว่าสักไว้แบบข้างล่างสุด
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างพอเขาเขาตอบได้มาตกลง
เขาตอบไม่ได้เพราะเขายังไม่เคยเห็นมินก็เลยบอกว่าพี่ต้องลองไปดู
แล้วทำไมเราถึงยอมให้ผ่านอ่ะ
เออ
ก็ยอมให้ผ่านแหละเพราะว่าประตูสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเลิก
เอออ๋อ
เอออยากให้มินเล่าบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าแมทค่อนข้างที่จะร้องไห้เราร้องไห้ก็ร้องไห้แต่ enjoy มาก
ก็ดู enjoy นะคะก็ก็ก่อนวันงานมินก็ถามว่าแบบพร้อมไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะแต่เขาถือว่าแบบถือเป็นคนจัดงานที่แบบเขาดู
อืม
chill อ่ะดูแบบ enjoy กับทุก moment มินก็ดีใจดีใจกับพี่แมทแล้วก็พี่เฟรมที่แบบเออมาถึงวันนี้แล้วก็ดีใจจริง
อืม
หลายคนประทับใจกับประโยคที่เขาพูดสื่อถึงเจ้าบ่าวอะไรเงี้ย
ๆใช่โจ๊กด้วยติดก็พี่แมทอะ
ติดตลกหน่อย
ติดตลกหน่อยแต่ว่าน่ารักค่ะน่ารัก
เออจริงๆถ้าย้อนไปวันที่แบบว่าพี่เทมเขาขอแมทนี่คือเรารู้กันมาก่อนไหมคะหรือทุกคนก็เซอร์ไพรส์พร้อมกัน
อืมอืม
หนูไม่รู้เลยค่ะ เพราะว่าพี่แมทเขาเป็นคนที่แบบติดตลกอยู่แล้วที่เล่นที่จริงอยู่แล้ว แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับแม่นีแม่พี่แมทเขาก็บอกว่าเออตอนที่พี่แมทบอกอ่ะแม่ก็คิดว่าแบบ
อืม พูด
เออ
อ๋อแม่ก็ยังไม่เชื่อเห
เล่น
เล่นใช่หนูก็บอกว่าเออแม่คิดเหมือนหนูเลย
รอ เออด้วยความที่มินอยู่กับเขามันจะช่วงชีวิตรู้สึกไงว่าวันนี้เขาประสบความสำเร็จในความรัก
ค่ะ ดีใจค่ะจริงๆมินกับพี่แมทเนี่ยถือว่าเป็น power team รุ่นรุ่นสองตั้งแต่เข้าช่องสามตั้งแต่มินอายุสิบสองก็เป็นเพื่อนกันมาเกือบยี่สิบปี
อื
ก็ได้เห็นทุกทุกก้าวของชีวิตนะคะก็จริงๆก็อยู่เป็นกำลังใจให้เสมออยู่แล้วแหละแล้วก็ดีใจที่เหมือนเห็นวันนี้ที่มีคนมาดูแลพี่แมทแล้วเขาก็ดูแบบเออพร้อมพร้อมที่จะแบบมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้วก็ดีใจ
อื มอีกสิ่งหนึ่งในงานแต่งที่คนพูดถึงนอกจากซึ้งแล้วก็ทุกคนจอยและม่วนมากเต้นกันแบบ
จอยมากเลยค่ะก็เป็นงานแต่งที่มินว่าแบบน่ารักก็แบบมีแต่คนสนิทของทั้งทั้งคู่ทั้งสองครอบครัวแล้วก็เป็นงานแต่งที่บ้านที่ทุกวันนี้ไปคนก็ยังชมว่าเอ้ยงานน่ารักเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบ
อืม อืม
อืม
เออดีใจไปกับเพื่อนมากกว่า
อืมอย่างนี้เราเก็บ
อืม
inspiration ตรงนั้นมาบ้างไหม
<laughs> เอาเรื่องใช่ก็จริงๆก็ก็ดูไว้เพราะว่าแบบเอองานที่จัดที่บ้านก็ดูแบบเรียบง่ายดีอะไรอย่างเงี้ยอบอุ่นก็ก็เก็บเก็บเก็บเกี่ยวไว้
อบอุ่น อืม อื
อืม
ยังต้องเก็บอีกต้องไปงานพี่แต้วต่อ
ม เออ
อ๋อต้องมีอีกหลายงาน
ใช่ตัดชุดไม่ทันแล้วเนี่ย
เออแสดงว่างานเราก็ต้องแบบว่ารวมทุก
เออ
inspire ของทุกงานมาไว้ในงานเราอะสิ
ว้ายเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยไง
อ่า
อ่าแล้วเรากับเต้ยยังไงเราสองคนเพราะว่าเราเหลือสองคนสุดท้ายในกลุ่มแล้ว
จับมือกัน
ไม่เครียดไม่เครียดไม่ต้องเครียด
โอ้โห โอ้โห แป๊บหนึ่งสีหน้าเราดูไม่เครียด
ไม่เครียดไม่เครียดจริงๆก็รู้สึกว่าเรายินดีกับคนที่พร้อมมากกว่าค่ะก็เป็นคำถามยอดฮิตที่ที่ก็เจอกันในทุกวันแหละก็เชื่อว่าพี่ตัวพี่เต้ยเองก็ก็ต้อง
อืม
อืม
เจอเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เอามาเป็นแรงกดดันของเรา
อืม อืมอืมอย่างพอถามมากๆมองเป็นโจ๊กไหมว่าเอ้ยพี่เต้ยยังไงดีคะเราจะคิดคำตอบใหม่ๆยังไงดี
อืม
<laughs> ใช่ก็มีคุยกันแล้วเต้ยก็แบบมิ้นยังไงอะไรเงี้ยเหมือนเพิ่งไปเจอพี่เต้ยที่เขาใหญ่แล้วก็แบบว่าเออไม่เป็นไรนะพี่เต้ยไม่ต้องเครียดไปบอกเขาว่าไม่ต้องเครียดเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อน
เออ
เออ มีการตกลงไหมว่าใครจะไปก่อนกันหมายถึงว่าพี่เต้ยก่อนละกันหรือมิ้นก่อนกัน
ไม่ไม่ไม่ได้ตกลงเพราะว่ายังไม่อยากแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกดดันกันละกันแล้วมินก็เชื่อว่าแบบถ้าณ moment เราพร้อมเมื่อไหร่ทั้งคู่ก็เมื่อนั้นแหละอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าในส่วนของมิ้นก็คือไม่กดดันกับคำถามนี้แล้ว
ไม่กดดันเพราะว่าล่าสุดมินจัด meeting ที่เขาใหญ่ใช่ไหมมินยังรู้สึกว่าพอจัดเองอ่ะอุ้ยมันเหนื่อยการเป็น
อ่ะอ่ะ
organize เองมันเหนื่อยเหนื่อยจริงๆแล้วก็ยังบอกกับครอบครัวเลยว่าไม่จัดแล้วนะวันกงวันเกิดงานตรงงานแต่ง
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
เหนื่อยเหนื่อยจริง
อืม
เออ
แต่มันก็สเกลใหญ่นะที่เราจัดไปอ่ะ
ใช่ก็ที่จัดที่เขาใหญ่ก็คือเหมือนเอาแฟนคลับแปดสิบคนใช่ไหมคะขึ้นรถบัสแล้วก็ไปทำกิจกรรมแล้วพอแบบมันมีเรื่องของฝนฟ้าอากาศความพร้อมอะไรเงี้ยกลายเป็น
อืม
plan มันมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆดังนั้นมินเลยนึกออกว่าการจัดงานมันเป็นเรื่องที่แบบมันต้องมีแผน A แผน B
อืมอืมอืม
จริงๆอะไรเงี้ย
อืม
อืมพอเห็นอย่างนี้แล้วมันเหนื่อยหรือว่ามันรู้สึกว่าสเกลเล็กลงกว่านี้ไม่ไม่เขาใหญ่
เหนื่อยค่ะให้
แสดงว่าถ้าเป็น
แล้ว
เออ
ถ้าเป็นงานเราหลังจากนี้ก็คืออะไรต่างๆจะเข้าแบบเรียบง่ายเลยเอาแบบง่ายๆละ
จริงๆมินก็อยากจริงๆงาน meeting มินก็คิดว่าแบบเอออยากจัดแบบเรียบง่าย
ชิว
เออ
ไม่ได้มีโชว์ไม่ได้ มีอะไรแต่ด้านก็ไปเป็นเรื่องของสัตว์ก็มีการขี่ม้าโชว์แฟนคลับ
อ่า
อันนี้ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายใช่ คือมินน่ะคิดว่าเอ้ยง่ายเพราะว่าเวลาเราไปขี่ม้าที่เขาใหญ่เราก็รู้สึกว่าเออมันก็แค่นี้
เออ
ชิวๆอ่ะ
เองขี่มาตรงโบนันซ่าจากคอกอะไรเงี้ยพอไปถึงมันเป็นเรื่องของเอาแฟนคลับวนรถผิดมามา
อืม
late หนึ่งชั่วโมงมินก็ตากขี่ม้าตากแดดไปข้างนอกหนึ่งชั่วโมง
คือขี่ม้าเล่าแฟนคลับเหรอ
ใช่เราแฟนคลับเพื่อแบบส่งเขากลับกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมา
อ๋อ
อืม
ก็เป็นเราก็เลือกมาที่สวยไงไม่ได้แบบดูว่าเออนางจะทนทานต่อแสงแดดไหมแล้วแดด
อ่าอ่า เออ
อืม
ก็คือลุ้นหนูต้องไหว้แบบเอาสูตรกองถ่ายมาไหว้อะว่าฝนอย่าตกนะเพราะว่าไปวันแรกฝนตกกระหน่ำเหมือนไม่เคยตกมาก่อน
อืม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 ต้องยังไงจะสูตรกองถ่ายคือยังไง
เป็นสูตรลับไม่ได้ไม่บอก
เดี๋ยวไม่ขลังเหรอ
เออ
ใช่สูตรไล่ฝนประจำกองถ่ายค่ะ
เออ
เอาไปใช้ที่เขาใหญ่
เออ
เออ
พนักงานที่นู่นก็มีการมองมิ้นแบบ
เออ
จริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันได้ผลไหม
ได้ผลไหว้ทีก็หยุดทีแต่ต้องไหว้บ่อยๆห้ามธูปดับ
เออ
เออแสดงว่าถ้างานแต่งจัดที่เขาใหญ่ขอคิดก่อนว่าสเกลมันดูแบบ
อ๋อ
จริงนี่ขนาด แปดสิบ คนยังแบบเหนื่อยจริงๆแต่ว่าก็
เออ
อืม
ก็มันก็ happy กับ moment ที่ทุกคนชอบได้ได้รับกระแสตอบรับที่ดีก็ก็ดีใจแต่ว่า
อืม
ระหว่างงานเราก็คิดว่าพยายาม chill แล้วแต่ว่ามันก็
อืมไม่ชิล
ไม่ chill ไม่ chill มีน้ำตา
เออ
โอเค
โอเคค่
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ค่ะอิสระจามินจ๋า
ะ นะถ่ายรูปนะ
นั่นไหนก่อน
อ่ะฟังนี้ก่อน